รถไฟจีน-ลาวเปิดให้บริการรถไฟโดยสารข้ามพรมแดนจีน-ลาวเป็นวันแรกในวันที่ สิบสาม เมษายน โดยมีชาวลาวจำนวนมากมาจองบัตรโดยสารที่สถานีเวียงจันทน์ นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน รถไฟจีน-ลาวจะให้บริการทุกวันจากนครคุนหมิง เมืองหลวงของมณฑลยูนนาน มุ่งหน้าไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์ เมืองหลวงของสปป.ลาว รถไฟจะจอดที่สถานีต่างๆ แปด สถานีตลอดเส้นทาง ใช้เวลาเดินทาง สิบ ชั่วโมงครึ่ง รวมเวลาที่ใช้ในการผ่านพิธีการศุลกากร
นี่เนาะก็เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าเปิดขายปี้รถไฟข้ามประเทศเนาะผู้โดยสารส่วนหลายก็มีความสนใจเนาะถาม
เจ้าหน้าที่ขายบัตรโดยสารที่สถานีเวียงจันทน์บอกว่าตั้งแต่เริ่มขายบัตรโดยสารระหว่างประเทศมีผู้โดยสารสนใจจำนวนมาก
อ่าปลายทางเนาะว่าจะเดินทางไปไสแล้ว
ผู้โดยสารส่วนใหญ่จะซื้อบัตรโดยสารไปที่สถานีรถไฟคุนหมิง รถไฟจีน-ลาวเริ่มให้บริการในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศ เส้นทางคุนหมิงโมฮานในประเทศจีน และเส้นทางเวียงจันทน์บ่อเต็นในสปป.ลาว นอกจากนี้ยังให้บริการรถไฟขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนลาวจีน ล่าสุดรถไฟจีน-ลาวให้บริการผู้โดยสารจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านคน และขนส่งสินค้าไปแล้วกว่า สิบแปด ล้านตัน